ออกมาออกมาทุ่งนามาดูน้ำในสระเนี่ย เอ่อตอนเย็น เนี่ยเดินมาเดินมาข้างกอไผ่เออ เนี่ยมาเจอเนี่ย สงสัยจะมาจากวัดเนี่ยมีหลายตัวแล้วก็พากันวิ่งไปเข้าไปทางโน้นน่ะ เนี่ยทำไมผอมหิวสงสัยหิวเนี่ย เหมือนเหมือนจะไม่รอด น่าสงสารมาก จะเอาไปเลยวิ่งกลับไปซื้อไก่มาให้นะอ่ะลูกอ่ะอ่ะ ลูกกินก่อนอ่ะอ่ะ กินแล้วแล้วแล้วจะได้ จะได้มีแรง โอ้ยแข็งแล้วลูกอ่ะอ่ะกินหน่อยอ่ะ กินหน่อยลูกแล้ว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 อ่ะ โอ้ไม่รับอาหารแล้วทำไงเนี่ย ผอมมากดูซี่โครงขึ้นเดี๋ยว อ่ะอ่ะกินไก่หน่อยลูกอ่ะอ่ะ ซื้อไก่มาให้เนี่ยหนูหนูคงจะ ไม่มีอาหารเลยเนี่ยเพราะว่าที่วัดคง อาหารไม่เพียงพอเนี่ย อ่ะอ่ะลูกอ่ะอ่ะ กินไก่แล้วเร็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 ว กินหน่อยกินหน่อยจะได้มีแรง โอ้ยไม่รับแล้วท่าทางคงจะไม่รอดแล้วเนี่ย เดี๋ยวสิ ทำไงดูดิไม่รอดแล้วเนี่ยลูกดูดิคอแข็งแล้ว ตัวแข็ง เพราะว่า เนี่ยมีแต่กระดูกโอ้ตายลูก หนูมีแต่กระดูกจริงๆเนี่ย หนูไม่ได้กินดูดิยังหายใจอยู่เนี่ย โอ้นางสารสงสัยอาหารไม่รับเอาลูกเอาหน่อยเอา ตาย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  เห็นนอนอยู่อย่างงี้โอ้เมื่อวานนี้มาไม่เห็น วันนี้มาเอาลูกเอาหน่อยหิวหิว หนูกินหน่อยเด้ กินหน่อยแล้วแล้วแล้ว จะได้มีแรงไงถ้าหนูกินได้หนูโอเคเลยเนี่ย เดี๋ยวจะเอาที่เหลือเนี่ย โอ้ยรับไม่รับแล้วไม่รับแล้วสงสัย สงสัยไม่รอดแล้วเนี่ย อันนั้นก็คือ โอ้วิ่งหลบกันไปทางโน้นน่ะ ไม่รอดแล้วลูกไม่ไหวนะ นะ อดสากลับเข้าไป เห็นมีหลายตัว ไปซื้อลูกชิ้นทอดซื้อไส้กรอกเนี่ย เดี๋ยว ซื้อไก่แดงมาซะเยอะแยะเลย แต่มาแบ่งโน่นเสียงเห่าอยู่ข้างในโน่นโน่น เนี่ยเห็นเจ้าเนี่ยเขาเขาคงรับอาหารไม่ได้แล้วเนี่ย คงจะไม่รอดแล้วไม่รู้จะช่วยยังไง เอออุตส่าห์วิ่งกลับไปซื้อไส้กรอกทอด เนี่ย ลูกชิ้นทอดแล้วก็ไก่ไก่แดงมาซะเยอะแยะเลย ต้องต้องกินให้ได้นะลูกหายใจรวยรินนั่น ความหิวอ่ะ อดโซเพราะหมาหมาที่วัดน่ะก็เยอะ ไปหน่อยนี่ก็เป็นก็เป็นวัดแล้วเนี่ย มาแล้วแล้ว เร็วเร็วนู่นไปเห่าอยู่โน่นโน่นโน่น โน่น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  ไปวัดก็เข้าไปในวัดก็คงไม่มีอะไรกินน่ะ พากันอยู่หลายตัวสี่ห้าตัวตรงเนี้ย โอ้ พอดีมาจะมา ตัดกิ่งไผ่มันเป็นหนามมาเจอนอนอย่างเงี้ย สงสัยหนูหนูไม่รอดแล้วเหรอลูกเนาะ กินเดี๋ยวลูกกินเดี๋ยว กินดิ แข็งหมดแล้วเนี่ยขากรรไกรก็แข็งขาแข็งแล้ว โอเค ถ้า ไม่ไหวก็ ยังหายใจอยู่ ก็ ชีวิตคงจะมาเพียงเท่านี้ นะ ก็ไม่รู้จะช่วยหนูไงเพราะว่า ไปดีนะ คงจะไม่ไหวแล้วหรอกเพราะว่าไม่รับอาหารแล้วไอ้ที่เหลือนี่ก็จะให้ไอ้ พวกที่เหลือ เป็นเพิ่งเป็นลูกหมาอยู่ หลายตัวสี่ห้าตัว นั่นน่ะนั่นน่ะเห่าอยู่นั่นน่ะ เออโอเค ชีวิต สร้างมาแค่นี้ก็แค่นี้นะไปดี คงจะไม่รอดหรอกดูท่าทางแล้ว ไม่รับอะไรเลย โอเคนะ